ค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ต๊อกแต๊กจะไป
สวัสดีค่ะก่อนแล้วสวัสดีค่ะก่อน
ซื้อกล้วยนะคะ ขอบคุณคุณแม่คณิตนะคะ สามร้อยคะแนนนะคะ
โอ้
ค่ะ ต๊อกแต๊กจะไปซื้อกล้วยแล้วนะคะ ซื้อขนมด้วยนะคะ ไปที่ร้านค้าแล้วนะคะ
ดูดูดี
ไปลูกไป ไป ไปซื้อขนม ไป เราเดินไปที่ร้านค้ากันนะคะ คะแนนก็จะอยู่ในตะกร้านะคะ ต๊อกแต๊กเดินไป ที่ร้านค้านะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคะแนนสามร้อยคะแนนนะคะ
ๆโอ้ ย
ให้กับน้องต๊อกแต๊กไปซื้อกล้วยที่ร้านค้ากันนะคะวันนี้
ดูดูด้วย ดูไป
ไปไปไปลูกไป คอยดูพอถึงร้านเขาจะทำยังไงนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าไปถึงร้านไปเจอกล้วยแล้ว ทิ้งตะกร้าเนาะ อย่าทิ้งเด้อ ตอกแตก เราต้อง
ดู
ไปไปไป
ดู
นี่นะคะ
เอ้ ย
ร้านค้าอยู่ตรงนี้นะคะ
ดูไป
มีกล้วยไหมเนาะร้านค้านี่
ดูดู หัวเขาไว้เขาไปเลยนะ
บอกกะโหล
เอา
อ่ะซื้อกล้วยหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะก่อนเรียกแม่ค้าแล้ว
แม่ค้าซื้อกล้วยหน่อยค่ะ เอาหกหวีค่ะสามร้อยคะแนน หกหวีนะคะ ไม่ถึงหกบ่ ได้ห้าจ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาขนม เอามาห้าแล้วก็เหลือนั่นก็เอาขนมนะคะ จ้ะ เอามาตรงนี้เลยค่ะ
อืม ตามมาโอน
อ่ะขอบคุณค่าหน่อยเลยลูก ขอบคุณค่าก่อน เออขอบคุณค่ะ
นี่ ถือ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 ก่อน
ไหนกินก่อนบอกกินก่อนเด้อถือไม่ไหวหนักเลย
ลองแรกก่อน
หนักนะคะ เอากินก่อน
อืม
เอาขนมด้วยค่ะให้ครบ อย่างอีกห้าสิบคะแนน ห้าสิบบาท เอาขนมนะคะ ตอกแตกมากินที่ร้านเลยนะคะวันนี้ กล้วยไม่พอนะคะ กล้วยมีแค่ห้าหวีนะคะ แต่แค่สองร้อยห้าสิบคะแนนก็จะเป็นขนมนะคะ มีแค่นี้บวกขนม ไปนู่นเลยค่ะ ขอบพระคุณค่าหน่อยเร็วลูก ขอบคุณค่าแม่คณิตหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่าด้วยขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าด้วย
จ้า นะ ขอบคุณนะคะ ได้ทั้งขนมทั้งกล้วยเลยนะคะ
เดินเล็บทาง
วันนี้
เราไปสั่ง
ห่อละสิบบ่ ขนมนะ ยังขาดอีกสามห่อนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปแวะ ไอช็อกโกแลตเดนัน
ช็อกโกแลตเปิดโต๊ะ
ช็อกโกแลตมีนะคะ เอามาเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ดีใจช็อกโกแลตลง
ให้มันครบห้าห่อนะ
เอ๊ะ
ไอ้ห่าเขา
อืม ได้แล้วสอง
อ๋อถอยนี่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  เดี๋ยว
สาม
นี่กระลุมนี่
นี่นะคะ
ลงไปขนาดรถโดนเอาบอลตัวจ้าป่ะวะ
อาศัยถุงให้หน่อยจ้า
เอามา
<laughs>
กันเลยเหรอ
ให้ซื้อ
แป๊กถึงไปกินบ้านเลยใช่ไหม
กินขนมก่อนบ่นั้น
ขนมก่อน
กินขนมเอาเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่
รับได้ผม
เอาให้ตาถือ วางไว้ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ตาถือนะคะ
รับได้ฮะกินไม่ได้
จ้า
คือคือคือสวาเปลี่ยน
<laughs> มากินกล้วยนะคะ ที่ร้านเลยนะคะ วันนี้ ตอกแป๊กมาซื้อกล้วยนะคะ ซื้อเองกินเองได้ทั้งกล้วยทั้งขนมนะคะ วันนี้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณแม่คณิตจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
อ๋อ
แล้วจะกลับยังไงล่ะจะถือกล้วยไปไหวไหมนี่ หรือจะกินก่อน
กัน
เอ้ยกินเปลือกแล้วนั่น
อยากเรียนเคยใจออก อยากหิวเด้
กล้วย เอาเอาเอาออกก่อนเอาออกก่อนจะถือกลับบ้านไม่ไหว
ถือแล้ว
ไปถือตะกร้ากลับบ้านลูก <laughs> เขากินกินเปลือกแล้ว
ถือ
ไม่กลืน นะคะ
แหมยังบอกคือขาดเลย โอ้มามา
ไปไปกลับบ้านเรานะคะ
มา
ขอบคุณค่ะ
ถือ ถือเลยถือ
ถือถือกลับบ้านมา
ถือดีๆถือดีๆถือ ถือดีๆ
นี่นะคะ ไป
ถือ
อ่ะไปกินที่บ้าน
นับเด้อเด้อนี่ตัว
กันนะคะ
ถือไป ถือไปถือ
ได้ถือกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีกล้วยกลับบ้านกันแล้วนะคะ เรา ไปกินที่บ้านกันนะคะ
ถือไป
ไปซื้อที่ร้านนะคะ อืมไปแล้วตอกแตกของเรา
ถือดีๆ
<laughs>
ถือไป
อย่าอย่าอย่า
ถือถือ
อย่าทิ้งกลางทางด้วยลูก <laughs> เราไปกินในในบ้านของเราเนาะ ได้มีร่ม
ถือไป
เย็นๆนะคะ
ถือไป ถือไปถือดีๆถือสูง
<laughs> อ่าไปไปกินตรงนู้นนู่นนู่นไปกินตรง
ถือ
โชกุนนอนตรง อาเคี่ยวนอนนะคะ ตรงนี้จะเย็นหน่อยนะคะจ้า
อ๋อ วางลง
วางวางวางเลยลูกวาง
ลง เอง
วางเลยนะคะเดี๋ยวเรากินกล้วยกันนะคะถึงบ้านเราแล้ว
วางลง
วางลงวะลูกไม่วางจะได้กินบ่
มามาถือมาถือมาถือไปมา
มาทางนี้มาทางนี้นี่โอ้ยจะไปไหนเนาะ
มามา
มาเอาให้ยายบ่ มา ยายจับเดี๋ยวจะให้กินกล้วยอ่า กินเลยทีนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณ สำหรับคะแนนนะคะที่ส่งมานะคะ เราก็ได้กล้วยมาห้าหวีนะคะแล้วก็ขนมห้าห่อนะคะ
เดี๋ยวเป็นทำ
ก็ครบสามร้อยคะแนนพอดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคุณแม่คณิตค่ะ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ที่เมตตาผลไม้ให้กับน้องต๊อกแต๊กนะคะแล้วก็คุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ช่วยอุดหนุนทุกๆวันนะคะก็ขอให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
อ๋อ
ทุกท่านที่ช่วยอุดหนุน ผลไม้
นี่นี่นี่มา
ของช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะบ้านน้องต๊อกแต๊กนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญทุกทุกท่านนะคะขอให้ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้เจริญทั้ง ในหน้าที่การงานการเงินนะคะขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามก็ขอให้พบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ อันนี้ต๊อกแต๊กก็ยังกินกล้วยอยู่นะคะ กินให้หมดเลยนะคะวันนี้ กล้วยที่เราได้มา ที่คุณแม่โอนคะแนนมาให้เราจะป้อนให้หมดเลยนะคะ
มานี่ นั่นนะนั่นนะมา
มาทางนี้ลูก
มามาหนัวมาเนี่ย
กินให้ กินให้หมดเร็วจะได้อิ่มจะได้นอนกลางวัน
สวัสดีข้าก่อน สวัสดีข้าสูงสวัสดีข้าแล้วสวัสดีข้าแล้ว
ขอบคุณค่าหน่อยเร็วมาทางนี้นี่
ขอบคุณข้าสวยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
บทสูงด้วยบทสูงด้วย เออ
กินให้หมดลูก จะได้อิ่มแล้วก็นอนกลางวัน พักผ่อนนอนกลางวันจะได้มีแรงนะคะ
เกิดการพูดนะเกิด
กล้วยหวีใหญ่ๆเลยนะคะ กล้วยหวีละห้าสิบคะแนนนะคะ ก็จะเป็นห้าหวี กับอีกห้าสิบคะแนนก็ เพราะว่ากล้วยไม่มีในร้านค้านะคะหมดเลยต้องเอา เป็น
ยายแม่ดูบอกว่าไม่ยายมั่งบอก
ขนมแท่งนะคะ
กินคนเดียวบอก
กินคนเดียวเลย กินคนเดียวเลยจะได้อิ่มจะได้นอนนะคะ ช้างถ้า นอนกลางวันนี่ก็ คือเขาจะ อารมณ์ดี ร่าเริงนะคะ ถ้า ตัวไหนที่ว่าไม่ได้นอนกลางวันนี่ก็ กินอาหารเท่าไหร่ก็ เหมือนจะ ไม่ค่อย อ้วนไม่ค่อยมีเนื้อหนังนะคะถ้าช้างตัวไหนที่ว่ากินและนอนกลางวันนี่ก็ ถือว่า ความสมบูรณ์เขาพร้อมนะคะ แต่น้องตอกแต๊กก็นอนกลางวันนะคะหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ขนม ขนมกินไปแล้วถุงหนึ่งป้ากินขนมลูก ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณ มากๆเลยนะคะครอบครัวตอกแต๊กขอขอบพระคุณ
เอานี่
มากๆเลยนะคะ
นี่
นั่นกินเปลือกทำไมไม่ต้องกินลูก
จ้าเออ
ไม่ต้องกินเปลือก
แม่ขนม
กินขนมแล้วกินขนมกินขนม
แม่นี่มา นี่
กินขนมแล้วไม่ไปกินเปลือกกล้วยทำไม
แม่ขนมฮะ แม่แม่ขนม
ไม่ต้องกินเปลือก
มา ตัว
ขนมนะคะกินขนมข้าวโพดนะคะเป็นแท่งๆนะคะ ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ